ช่องเขาขาด ช่องไฟนรกจากสงครามโลกที่กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ รถไฟสายมรณะนับว่าเป็นอีกหนึ่งบาดแผลทางประวัติศาสตร์จากสงครามโลกครั้งที่สองที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยหลักฐานอยู่มากมายในจังหวัด Kanchanaburi การเกณฑ์เชลยศึกมาก่อสร้างทางรถไฟนั้นทำให้เกิดสถานที่ต่างๆมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือช่องเขาขาดค่ะ ช่องภูเขาที่เกิดขึ้นจากแรงของคนงานเชลยที่ขุดตัดภูเขา ตลอดจนเป็นโปรเจกต์ตัดภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในทางรถไฟสายมรณะ ชาวต่างชาติเรียกช่องเขาขาดว่าช่องไฟนรก เป็นช่วงหนึ่งของการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะที่มีการเริ่มขุดภูเขาขึ้นมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก แต่ทั้งนี้การดำเนินการนั้นไม่ได้เสร็จไปตามที่กำหนดไว้ ทำให้ในช่วงเวลาหนึ่งจึงเกิดการเร่งทำงาน โดยการให้เชลยขุดภูเขาใช้แรงงานนานถึง สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน เป็นงานที่ใช้แรงคนโดยปราศจากเครื่องจักร การทำงานเป็นการทำงานทั้งวัน ในยามกลางคืนก็มีเพียงไฟตะเกียงที่ฉายเงาของคนงานลงบนภูเขา บางช่วงเป็นช่องลึกที่ต้องไปขุดท่ามกลางอากาศร้อนๆ ทำให้เป็นที่มาของชื่อช่องไฟนรกที่ทั้งร้อนและอบอ้าวไม่ต่างจากนรกนั่นเองค่ะ